สาม
ฮัลโหลทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อเรากำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่
มีข่าวน่าสนใจอะ
กำลังอ่านข่าวภัยแล้งอยู่อ่ะ
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยเนี่ยในข่าวเขาบอกว่ามีชาวบ้านสองอำเภอในจังหวัดอุทัยธานีอ่ะทนพิษภัยแล้งไม่ไหวจนต้องเปิดศึกแย่งน้ำทำนาในแก้มลิงกันเลย
อืมน่าเห็นใจจังปัญหาภัยแล้งนี่มันน่ากลัวจริงๆนะ
ใช่ใช่สงสารชาวบ้านและเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งจริงๆเลยนะ
อืมว่าแต่เธอรู้ว่าว่าภัยแล้งคืออะไร
รู้ดิภัยแล้งก็คือภัยที่เกิดจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นเวลานานจนก่อให้เกิดความแห้งแล้งแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชุมชน
อืม เก่งจังเลย งั้นเรามาลองคิดเล่นกันดูว่าว่าถ้าเราเป็นชาวบ้านจริงเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
น่าสนใจแฮะขอคิดแป๊บนึงนะแล้วเราค่อยมาแลกเปลี่ยนไอเดียกัน
อืม
อืม ถ้าเราเป็นชาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ย ก่อนที่เราจะปลูกพืชหรือทำการเกษตร เราจะต้องรู้จักการวางแผนการใช้น้ำ หลีกเลี่ยงการปลูกพืชที่ใช้น้ำมาก และหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทน และมีอายุสั้นมากมาก เช่น ถั่วเขียว และเราจะต้องติดตามข่าวจากทางรัฐ หรือ ข่าวสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดอีกด้วย
ส่วนของเรานะ เราจะชวนให้คนในชุมชนมาร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำ เพราะฝายชะลอน้ำจะช่วยชะลอน้ำและช่วยชะลอการไหลของน้ำ เพื่อเป็นแหล่งเก็บน้ำ ทำให้ใช้น้ำมาทำการเกษตรบริเวณใกล้เคียงได้ตลอดทั้งปี
Action.
ใช่แล้วใช่แล้ว
อะไรหนู
เรานึกออกแล้ววิธีหนึ่ง
ไหนไหนเล่ามาสิ
นี่ไง ก็ลองสำรวจหาบริเวณที่เป็นตาน้ำในบริเวณชุมชน เผื่ออาจได้น้ำที่มากพอให้คนในชุมชนทั้งใช้อุปโภคบริโภค และก็การเกษตรด้วย
จริงด้วย
แต่ละวิธีนี่น่าสนใจมากเลยนะ
ใช่ใช่ อืมว่าแต่นี่กี่โมงแล้วอะ
ตอนนี้เหรอบ่ายโมงยี่สิบแล้วล่ะ
แย่อีกแล้วมีเรียนบ่ายอ่ะแล้วไม่มีเรียนเหรอ
วางจ้า
เอองั้นเราไปก่อนนะ
โอเคบ๊ายบายขอบคุณที่มาร่วมแชร์ไอเดียกันนะ
บาย บาย
ปัญหาภัยแล้งสร้างความเดือดร้อนต่างๆให้ประชาชนมากมาย เช่น ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ผลผลิตทางการเกษตรลดลง ราคาสินค้าสูงขึ้น หรือทำให้ประชาชนไม่มีงานทำจนต้องอพยพอพยพเข้าเมืองใหญ่ ทำให้เกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม และมีปัญหาตามมาอีก เช่น ไฟป่า ดังนั้นเราควรมีจิตสำนึกในการใช้น้ำอย่างประหยัด ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง ดูแลรักษาแหล่งน้ำต่างๆ รวมถึงการปลูกป่าทดแทน เพื่อเราจะได้มีน้ำใช้ ไปอีกนานแสนนาน ขอบคุณค่ะ